ครูจะเป็นนายกที่เสียงนุ่มที่สุด ครูจะเป็น ครูเอ๊ะจะเป็นนายกที่ร้องเพลงเพราะที่สุด ช่วงนี้ไม่ฝันถึงบุคคลบุคลากรใน บี เอ็น เค บ่อยมาก เมื่อคืนก่อนก็ฝันถึงครูเอ๊ะว่าครูเอ๊ะเป็น เป็นนายก <laughs> ฝันว่าครูเอ๊ะเป็นนายก เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีขึ้น แล้วไมค์ก็เป็นคนในแบบในสำนักนายก มันเป็นเพราะว่าไมค์ดูซีรีส์ฝรั่งแน่ๆเลยทุกคน มันแบบมันมีเรื่องเกี่ยวกับแบบคนในเทศเขาเรียกนะเทศบาล เทศบาลเขาเรียกอะไรเทศ ในสำนักนายกเออเหมือนในซีรีส์ฝรั่งเขาเรียกว่าสำนักนายกอะไรเงี้ย นั่นแหละ ขำขำกันใหญ่ ไม่ก็ขำตื่นมาไม่ก็ขำ แต่ว่าแบบเป็นฝันที่ไม่ดีเท่าไหร่นะ แบบเหมือนไมค์จะมีปัญหาในฝันแต่ไมค์จำไม่ค่อยได้ เธอขับข้องใจใช่ไหม ครูจะเป็นนายกที่เสียงนุ่มที่สุด ครูจะเป็น ครูเอ๊ะจะเป็นนายกที่ร้องเพลงเพราะที่สุด พี่กินยาซึมเศร้าพี่ก็ฝันเพ้อไม่คือแบบถ้าคืนไหนไม่ง่วงไม่จะไม่กินยาช่วยนอนอะยานอนหลับอะแต่ทีเนี้ยพอไม่กินยานอนหลับไม่ก็จะฝันเยอะซึ่งไม่ดีเลยไม่ไม่ชอบฝัน หรือบางทีถ้าเราฝันอะแต่ตื่นมาแล้วจำไม่ได้อันเนี้ยไม่โอเคนะแต่นี่คือแบบจำได้ทุกฉากมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีค่ะลันลาทั้งประเทศนะคะ จริงค่ะ <coughs> ตื่นกี่โมงคะวันนี้วันนี้ตื่นสิบเอ็ดโมงค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด